ป๊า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 
จะไปเที่ยวไหนกันดีฮะคุณเรื่อง
ไม่ไปแล้ว
ทำไมอะฮะแม่หญิงจันวาดไม่ไปแล้วเหรอ
ถ้ากลัวเจ้าค่ะ
สวัสดีครับคุณพี่หมื่นอิน
แม่การะเกดแอนค่ะ
แม่จันว่าเกตค่ะ คนเรื่องกายคะ
วันนี้ทำอะไรกันครับหมอมาคะ
วันนี้เนี่ยเราแต่งไทยเต็มยศชุดสวยขนาดนี้เด็กๆรู้ไหมคะว่าพวกเรากำลังจะไปไหนกันคะ
โอ้
Ayutthaya
Ayutthaya
ไปทำอะไรอ่ะ
ตามรอยบุพเพสันนิวา
โอ
ส
โอ้ย้ต้องสนุกแน่ๆเลยนะคะ
สนุกแน่ๆเลยนะคะติดตามความสนุกนะคะ
ใช่แล้วเราจะไปกันยังไงคะเนี่ย
เอ้าวันนี้ป๊าป๊าเจ็บขานะคะ
อ๋อเอางี้งั้นไม่เป็นไรค่ะวันนี้นะคะแม่การะเกดแอนเนี่ยจะเป็นคนขับให้เองค่
วางขาเที่ยงอยู่
โอ้ต้องขอบคุณป๊าม้าด้วยนะคะ
ะ ใช่แล้วพร้อมหรือยังคะเด็กๆ
พร้อมแล้ ว
ไปดีกว่าค่ะวันนี้เราต้องทำตัวเรียบร้อยนะคะ
โห
โหเท่มาก
เท่ มาก Chevrolet Trailblazer
Z71 รถที่มีความสปอร์ตและความพรีเมียม
ไปกันได้ยังคะ
โหมาม้าเอารถเท่ๆอย่างนี้มาจากไหนคะ
โอ้ รอบนี้ก็ต้องขอบคุณนะคะเชฟโรเลตค่ะที่ให้รถเรามานะคะ
อ๋อให้เขาให้มายืมออกทริปนี่
ใช่แต่ว่าคือมันไม่ใช่แบบหรูหราแกร่งแค่ภายนอกนะคะข้างในเนี่ยยังมีอะไรอีกเยอะเลยเด็กๆพร้อมขึ้นรถยังคะ
คุณมากๆเลยนะ
พร้อมแล้ว
งั้นเราขึ้นรถกันดีกว่าค่ะ
ไปเลยดีกว่าค่ะ ขึ้นไปเลยค่ะขึ้นไปเลย
โห ข้างในอะที่กว้างมากเลยอะมีตั้ง1 2 3 4 5 6 7โอ้โหมีตั้ง7ที่นั่งใหญ่มากหนูกระโดดตีลังกาได้เลยนะเนี่ย
โอ้โหให้มันน้อยๆหน่อยแม่หญิงจันวาดเกรซเธอจะตีลังกาทั่วรถเธอแต่งตัวสวยขนาดนี้นะ แต่ว่าจะบอกว่าถึงแม้จะรถคันใหญ่ขนาดนี้นะคะ สำหรับผู้หญิงอย่างเราเนี่ยก็ไม่ต้องห่วงเพราะว่าเบาะเนี่ยโอบกระชับรับตัวสรีระผู้หญิงมากเลยคันใหญ่แค่ไหนนะคะผู้หญิงก็ขับสบายค่ะ
แม่หญิงกาลเกตแอน คนเรื่องกายอยากไป Ayutthaya แล้ว
พร้อมแล้วใช่ไหมคะงั้นสตาร์ทรถชึ่งกันเลยค่ะ
พร้อมแล้วค่ะ
มาม่าขานี่มันเสียงอะไรกันเหรอคะ
มันเป็นเสียงระบบแจ้งเตือนการชนด้านหน้าค่ะ
โอ้อย่างเงี้ยเหรอคะโอ้
ใช่ปิ๊ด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 นี่แหละค่ะแล้วนี่นะถ้าจังหวะแบบเราสมมตินี่กำลังจะเปลี่ยนเลนใช่ไหมคะมันจะมีไฟขึ้นด้านข้างเพราะว่าบางทีมันเป็นจุดอับสายตาของเราเราแบบมองไม่เห็นทันอะไรเงี้ย
เหรอ จะเปลี่ยนเลนเหรอคะ โอ้ปลอดภัยมากๆเลยนะคะเนี่ย
ป๊าป๊าแต่งตัวเต็มยศขนาดเนี้ย เอาบรรยากาศเพลงแบบบุพเพสันนิวาสหน่อยได้ไหมอ่ะ
ได้ค่ะได้ค่ะเอาล่ะป๊าป๊าเตรียมเพลงใส่มือถือมาแล้วค่ะแค่เราเชื่อมต่อมือถือนะกับตัว Chevrolet MyLink นะคะเราก็สามารถฟังเพลงได้เลยนี่เป็นไงฮะ
โอ้มันล้ำขนาดนี้เลยเหรอคะเนี่ย
<laughs> ฮะเป็นไงฮะเป็นไงดีไหม
ดี
ได้บรรยากาศหรือยังคะ
ได้แล้ว
โอเค
เออเจ๋งสุดๆเลย
<laughs> ดีนะ เนี่ยฟังเพลงนะ นี่ เฮ้ยหมาม้าค่ะหมาม้าไม่ต้องเหยียบคันเร่งเลยเหรอคะเนี่ย
ค่ะ ไม่ต้องเลยค่ะเพราะมันมีระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติหรือ Cruise Control นะคะขับสบายมาก
โอ้โหล้ำมากค่ะ
ป๊ามา Ayutthaya กินกุ้งเผากันไหม
เฮ้ยกุ้งเผาเหรอไอเดียดีมากจัดไปไหมมะ
จัดไป
ได้เลย
สด
ไปเ
อร่อย
กินเลย
ลย
อร่อย
ถึงแล้วค่ะต้องจอดรถก่อนนะโอ้นี่อะไรคะหมาม้าคะ
ค่ะจอดรถก่อนนะคะ มันเป็นระบบถอยจอดค่ะทำให้แบบคนมือใหม่ที่ขับรถไม่แข็ง
โอ้โห
ถึงปลอดภัยโดย
โอ้ ระบบเขาเยอะดีจริงๆนะคะ
ใช่ค่ะนี่จะบอกว่าไม่ได้เพียงแค่นั้นนะผู้หญิงอย่างเราเวลาเดินทางอะเรื่องเครื่องกลไกอะไรลมยางเช็คไม่เป็นใช่ไหมแต่เนี้ยดีมากเลยคือเขามีการตรวจเช็คระบบความดันลมยางให้โดยอัตโนมัติเลยนะ
โอ้โห ปลอดภัยมากเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวจะไปเที่ยวกันยังคะเด็ก
ใช่
ไปแล้ว
ๆลุยเลยค่ะไป อ่าล่ะ
เดี๋ยวเรามาเที่ยวกันที่แรกเลยนะคะที่ Ayutthaya Retreat ค่ะ
อ่ะไปดูข้างในกันค่ะ
ไปค่ะ เดี๋ยวเรานั่งกันตรง
มีเรือด้วยค่ะโอ้โห้
ใช่แล ว
ไปขึ้นเรือ
โอ้ยจะบอกว่าที่เนี่ยบรรยากาศ
ไอ้จ้อยไปเตรียมเรือสิได้ไหมไม่ใช่ค่ะ
ที่นี่เหมือนแบบอยู่ในบ้านในยุคสมัยอยุธยา
เนาะ แล้วเขามีอะไรคะมีเรือให้เขาขึ้นไปนั่งทานอะไรด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะก็คือร้านนี้ที่นี่ขายทั้งอาหารแล้วก็ขนมนะคะแต่ถ้าจะนั่งตรงโซนนี้ก็คือทานขนมได้อย่างเดียว
เอาตรงนี้ดีไหม อ๋อ เหรอ
แล้วเรากินแต่ขนม
เฮ้ยเอาบรรยากาศหน่อยดีกว่าไปเด็กๆขึ้นมาหล่อนลูกมา
ถอดรองเท้าค่ะ
โอ้แม่หญิงจันวาดจะไปเที่ยวค่ะขุนเรืองจะพาไปเที่ยวไหนครับวันนี้
ไปลูก
นะ โอ้
โอ้
มาเหยียบเรือกระจุยเลยค่ะเรืออุ้ยจมเลยอ่ะ
ป๊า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 
จะไปเที่ยวไหนกันดีฮะขุนเรือง
ไม่ไปแล้ว
อ้าวทำไมอะฮะแม่หญิงจันวาดไม่ไปแล้วเหรอ
ข้ากลัวเจ้าค่ะ
น้องมารอพี่ที่ท่าน้ำทุกวันเลย
เดี๋ยวนะนี่มันเรื่องอะไรกันแน่เดี๋ยวบุพเพเดี๋ยวแม่นาคยังไงกันแน่ฮะ
รอจนสติฟันเฟืองเจ้าค่ะ
วิทย์ปริตวิทย์ปราชไปแล้วเหรอคะ
เจ้าค่ะพี่ปลาเจ้าค่ะ
เอาล่ะขอดื่มน้ำก่อนนะไหนอันนี้กายจองอันนี้เลยเหรอนี่มันน้ำอะไรคะหม่าม้าค่ะ
อัญชัน
แล้วนี้กินได้เปล่าอ่ะ
มะนาว ไม่ได้ค่ะ
นึกว่าโอโจ้ตอนแรกนะ
มันคืออบเชยเจ้าค่ะ
เดี๋ยวต้องคนก่อนไหมกายเดี๋ยวก่อนคนก่อน
นี่มีต้นไม้มาให้ด้วยมีผักอะ
อากะเกตกนแล้วดื่มเลยลูก
ต้นไม้
โอ้ยสวยจังเลยคุณพี่ค่ะข้าอยากไปเห็นวัดไชยวัฒนารามด้วยตาสักครั้งพาข้าไปหน่อยนะ
คือถ้าน้องเนี่ยอยากจะไปเที่ยววัดชัยใช่ไหมน้องก็ไปคนเดียวเหอะมันร้อนขนาดเนี้ย
ใช่ <laughs> ทำไมทำอย่างนี้ล่ะ ก็ได้พี่ไม่พาไปข้าก็จะหนีไปเอง
เรามาถึงไหนแล้วครับหม่าม้าคะ
วัดไชยวัฒนารามค่ะ
เดี๋ยวขุนเมืองเรืองนะฮะจะพาแม่จันวาดเที่ยวนะฮะดีไหม
ไม่ไหวแล้ว
ร้อนทีเดียวอ่ะเราไปกันค่ะไป
ไปค่ะ
อ๋อเจ้าดีใจหรือไม่ที่พี่พามาเที่ยววัดชัย
ดีใจมากเจ้าค่ะท่านพี่ พี่ได้ช่างใจดีกับข้าเหลือเกิน
สวยไหมคะ
สวยยิ่งดูกับตาเปล่ายิ่งสวยมากเลยเจ้าค่ะ
เฮ้ยอ๋อเจ้าเป็นอะไร มนต์กฤษณกาลีเขาอ๋อเจ้าเหรอ
เปล่าเจ้าค่ะแดดมันร้อนแดดเผาข้าเหลือเกิน ร้อนมากเลย
ไปรีบเดินค่ะมา พี่กางร่มให้นะ
ไหนล่ะ
แม่หญิงจันว่าแต่งงานกับพี่เถิดพี่จะทำให้ บ้านเต็มเรือนเหมือนเดิม ก็ดีนะเจ้าค่ะแต่ตอนนี้มันร้อนมากไปก่อนเถอะเจ้าค่ะ
ร้อนจังเลยเนาะแต่ว่าเป็นไงคะ
สนุกมากเลยได้เที่ยวนะคะย้อนรอยประวัติศาสตร์แล้วก็ได้ทานอาหารอร่อยๆด้วยนะคะ
โอเค ค่ะได้แต่งไทยด้วยนะ อ่ะวันนี้ลากันไปก่อนนะติดตามคลิปพวกเราได้อีกในคลิปต่อไปนะคะวันนี้บ๊ายบายค่ะ
ใช่ค่ะบ๊ายบายไปแล้วนะ
เหนื่อยมากเลยบ๊ายบายนะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะบ๊ายบาย